แล้วก็กองทองร่วมกันกองข้าวนะคะ ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยครูนะคะ ของสาธารณสุขและสาธารณนะคะ นายกสมาคมสืบสกุลนะคะ ผู้อำนวยการกองสืบสกุลนะคะ แล้วก็ พวกเราพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เทศบาลตำบลลาดใหญ่นะคะ
คืนนี้แม่พรรณีพามาลอยกระทงนะคะ ดูซุ้ม สวยมากเลยค่ะ งามหลายจ้า
อันนี้ความไม่รู้ใช่ไหม
ของเทศบาลลาดใหญ่
อันนี้อันนี้
เทศบาลตำบลลาดใหญ่
ไม่ใช่งานยี่เป็งนะคะ นี่งาน
งามหลายจ้าพี่น้อง
เรานะคะ ตอนนี้ขออนุญาตทดสอบเสียงนะคะตอนนี้
อันนี้คือลำน้ำกำค่ะ ลำน้ำกำนะคะ ค่ะลำน้ำกำนี่ไปถึงแม่น้ำมูลอยู่ค่ะ แต่ว่าพอถึงแม่น้ำโขง ถึงแม่น้ำมูลค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยงามมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแม่ก่อน
ปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะปีละครั้งงานลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ขออนุญาตทดสอบเสียงนิดนึงค่ะ สำหรับการนะคะ
ค่ะ
บริหารนะคะ และในฝ่ายสภาเทศบาลนะคะซึ่งท่าน เป็นผู้สนับสนุนหลักนะคะในการจัดงานในค่ำคืนนี้นะคะก็นำโดยท่านประธานประมวลขันทองท่าน ประธานสภาเทศบาลตำบลลาดใหญ่นะคะท่านรองสมประสงค์ทองลารองประธานสภาเทศบาลนะคะท่านดรสุรศักดิ์ชัยสง่าสภาสมาชิกสภาเทศบาล
อืม
ท่านอนิรุทธดงทองสมาชิกสภาเทศบาลท่านชวีวรรณสร้างยางนอกสมาชิกสภาเทศบาลท่านมณีจันทร์อิสมานากุลสมาชิกสภาเทศบาลท่านประทุมศรีบางพระสมาชิกสภาเทศบาลท่านอรุณรุ่งหานโนสมาชิกสภาเทศบาล
นี่แหละค่ะที่ศาลเจ้าพ่อหมื่นแส
ท่านณรงค์ศักดิ์พิมพ์โอภาสสมาชิกสภาเทศบาลนะคะ
น จัดประจำค่ะ ทุกปี
ท่านชีวัฒน์จันทร์โลหะนะคะท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะคะซึ่ง ท่านเป็น ทีมงานฝ่ายสภานะคะซึ่งร่วมสนับสนุนการจัดงานในค่ำคืนนี้นะคะ
ค่ะคนกำลังไหลลงไปลอยกระทงเนาะค่ะเนาะ ลอยกระทงลำน้ำก่ำ
สำหรับเทศบาลตำบลลาดใหญ่ของเรานะคะในปีนี้นะคะเราได้รับรางวัลนะคะ ด้านการ ประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือว่า ไอ ที เอ นะคะของปปช.อันดับหนึ่งของจังหวัดชัยภูมินะคะเทศบาลขอขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือในการดำเนินงานของทางเทศบาลนะคะพร้อมทั้ง
นี่ค่ะ นี่แหละค่ะศาลเจ้าพ่อหมื่นแสนค่ะที่แม่พรรณีเคยมากราบไหว้
แสดงความคิดเห็นนะคะในการดำเนินงานของทางเทศบาลเพื่อ
ขอพรแล้วก็เคยมาแก้บนค่ะ
ที่ให้เทศบาลของเรานะคะได้นำข้อคิดเห็นของพี่น้องนะคะไปดำเนินการปรับปรุงการดำเนินงานของทางเทศบาลนะคะนอกจากนี้นะคะทางเทศบาลนะคะมีการให้บริการพี่น้องนะคะผ่านทางเว็บไซต์ของทางเทศบาลตำบลลาดใหญ่นะคะว่างๆลอง search Google เข้าไปดูนะคะเทศบาลตำบลลาดใหญ่นะคะเรามีบริการนะคะไม่ว่าจะแจ้งน้ำประปาไม่ไหลไฟฟ้าดับนะคะกองช่างก็มี เป็น แพลตฟอร์มนะคะ Traffy Fondue นะคะให้บริการพี่น้องนะคะ เข้าไป add ไลน์ Traffy Fondue นะคะแล้วก็มีปัญหาประการใดนะคะ ก็แจ้งไปจะมีแอดมินนะคะของทางเทศบาลเราคอยตอบพี่น้องนะคะแล้วก็ประสานให้ความช่วยเหลือนะคะในกรณีที่
นี่นางรำค่ะ นางรำรอรำค่ะ
พี่น้องต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนนะคะหรือว่าจะเป็นทีมงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลลาดใหญ่นะคะโดยจ่าเอกประโมทชาติศรีหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะพร้อมให้บริการพี่น้องตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
ประมาณหนึ่งทุ่ม นางรำก็รำบวงสรวงแล้ว ค่ะพามาเดินชมบริเวณงานเนาะค่ะเนาะ
แจ้งเหตุ สาธารณภัยต่างๆนะคะหรือว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินนะคะโทร หมายเลขโทรศัพท์เทศบาลตำบลลาดใหญ่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หก แปด สี่ สอง นะคะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะมีทีมงานป้องกันคอยให้บริการพี่น้องนะคะ ค่ะสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะกำหนดการเราจะเริ่มเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะคะเนื่องจากว่า รอให้พี่น้องนะคะเสร็จสิ้นจากภารกิจนะคะแล้วก็มาร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียงนะคะอาจจะดึกสักนิดนึงนะคะ
ร้านขายเสื้อผ้าค่ะ อืม ค่ะอันนี้เป็นเวทีกลาง ค่ะฝากให้พ่อแม่พี่น้องชม ช่องแม่พรรณีพาชมนะคะชม พิธีลอยกระทงประเพณี ลอยกระทงของเทศบาลตำบลลาดใหญ่ค่ะ
สำหรับพี่น้องนะคะที่กำลังเดินทางมาถึงนะคะในบริเวณจัดการจัดงานของเราในค่ำคืนนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะมากราบสักการะองค์พ่อหมื่นแสนของเราได้นะคะ
แม่พรรณีขอจบคลิปซ้ำไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ